ตกแต่งถ้วยให้น่ากินเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นผลไม้ ดูแลสุขภาพสามีพี่น้อง อันนี้หมากมะระก็จะขมจักหน่อย อันนี้หมากแตงหมากแตงก็บ่เอาเปลือกออก แล้วก็หมากหุ่ง อันนี้ก็แอปเปิลเขียว แอปเปิล แดงพี่น้อง จะบ่เอาเปลือกออก อันนี้กล้วยก็จะบ่ขาดเนาะ เพราะว่ากล้วยนี่มันเป็น กล้วยพื้นบ้านเนาะ ก็จะราคาถูกแน่ก็ หาซื้อกินง่ายเนาะพี่น้องกับบ่ขาด อันนี้ก็คือ ผลไม้ ดูแลสุขภาพสามีพี่น้อง เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อ อันนี้ก็หนาวแล้วพี่น้องก็เลยมาตาก แดดอ่อนๆอยู่นี่เนาะเพิ่น บรรยากาศโล่งๆอยู่ข้างบ้านพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้แม่บักปังก็จะมาเฮ็ดเมนูต้มไก่ ต้มไก่บ้านเป็นไก่ดำเนาะพี่น้อง กินต้มไก่ดูแลสุขภาพพี่น้อง เฮ็ดต้มไก่แม่บักปังก็จะเลือกน้ำปลายี่ห้อนี้พี่น้อง บ่ได้เป็นสปอนเซอร์โฆษณาเด้อพี่น้อง แต่ว่า ก็ เลือกน้ำปลายี่ห้อนี้ก็เพราะว่ามีเกลือหน่อยก็สินัวเด้อพี่น้อง คือบ่ต้องเติมผงชูรสบ่ต้องเติมเกลือจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าก็ ดูแลสุขภาพสามีเนาะพี่น้อง เพราะว่าสามีเป็นโรคหัวใจก็ต้อง ดูแลสุขภาพเนาะเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็จะมาเฮ็ดต้มไก่พี่น้อง ข่า ตะไคร้ หอมแดงพี่น้อง ใบมะกรูด เนี่ยก็หัวขึ้นฉ่าย รากขึ้นฉ่าย มะกอก อันนี้ก็จะเอามะขามสดใส่พี่น้อง ต้มไก่นี่ ใส่มะขามสดก็จะแซ่บกว่ามะขามเปียกพี่น้อง แต่ว่า โดยส่วนตัวแม่บักปังเนาะสิมักเลือกใส่ มะขามสด แล้วก็เอามะพริกใส่จักหน่อยใส่หลายก็จะเผ็ดไปเนาะ เพราะว่า เฮ็ดกับข้าวเพื่อดูแลสุขภาพสามีเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเลือกใส่แต่น้ำปลาพี่น้อง เกลือก็จะบ่ใส่ ผงชูรสก็จะบ่ใส่ น้ำปลายี่ห้อนี้ก็สิมีเกลือหน่อยพี่น้อง สิเลือกใส่แต่น้ำปลา เฮ็ดอาหารดูแลสุขภาพสามีเนาะพี่น้อง ต้มสมุนไพร สักพักหนึ่งพี่น้องกะว่ากลิ่นมันหอมสมุนไพรแล้วก็ จะเอาไก่ลง ไก่ดำพี่น้อง ไก่ดำมันจะมีประโยชน์ต่อพี่น้อง แต่ว่า ตามคนจีนเพิ่นว่ามันเป็นยาเนาะ ก็เลยจะเน้นกินไก่ดำ ไก่ดำก็หายากเลยพี่น้อง อันนี้ไก่บ้าน เป็นไก่ดำไก่บ้านพี่น้อง ไก่นี่ก็สิเอาหนังออกหมด จะบ่ให้มีหนังพี่น้อง เอาแต่เนื้อ เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพสามีพี่น้อง สามีเป็นโรคหัวใจเนาะ ควบคุมความมัน ควบคุมความเค็มพี่น้อง ดูแลสุขภาพสามี ก็จะบ่มีมัน หนังจะเอาออกหมดพี่น้อง ดูแลสุขภาพ ไก่ดำก็ค่อนข้างหายากเลยพี่น้อง แต่ว่าตามบ้านนอกอะ บางบ้านนี่เพิ่นก็มีไก่ดำขายเนาะ รสดีจั่งซี้ก็บ่ได้ใส่พี่น้อง เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพสามีเนาะพี่น้อง ก็เลยใส่ ตั้งจะเน้น จะเน้นเครื่องสมุนไพรหลายกว่าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ส่ำนี้ก็บ่มีกลิ่นคาวแล้วพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง เฮ็ดต้มไก่เพื่อดูแลสุขภาพนะพี่น้อง ไก่กับไก่บ่มีมันเลยพี่น้อง ไก่บ้าน เป็นไก่ดำอีกพี่น้อง นี่แต่ตอนใหญ่ๆ โคโลคีเล ใส่มะกอกกะจะเพิ่มความนัวให้พี่น้อง มันจะบ่เป็นส้มจี๊ดๆ จะส้มออกนัวๆได้จ้ะพี่น้อง กินอาหารพื้นบ้าน ปลอดสารเคมีพี่น้อง ตกแต่งให้ชวนกินเนาะ จะเอาหอมโรยหน้า อันนี้ก็ผักขะแยง นี่ก็ใบมะกรูด อันนี้ก็พริก พริกเผาพี่น้อง ต้นหอม ตกแต่งโรยหน้าให้น่ากินเนาะพี่น้อง ตกแต่งให้สวยงาม กับข้าวดูแลสุขภาพสามี ก็กินไปนำกันนะพี่น้องเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองพร้อม ที่แรกก็กินยากอยู่พี่น้องแต่กินไปกินมาก็ลึงเลยพี่น้องเพราะว่าหันมาดูแลสุขภาพตัวเองนำเนาะก็กินเป็นหมู่กันจั่งบ่แบ่งยาก ก็กินไปพร้อมๆกันเลย จั่งบ่แบ่งยากดูแลสุขภาพไปนำพร้อมกันเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บักปังเด้อ ขอบคุณค่ะ
แต่งหน้าจักหน่อยให้น่ากินเนาะ